เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆ World of Warships กันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเรือประจันบานพรีเมียม tier เก้าของทางฝรั่งเศสนะ เป็นเรือ Jean Bart บีนั่นเอง เรือนี้นี่ผมได้มาจากการสุ่มเปิดกล่องตอนช่วง Black Friday นั่นเอง คือ Black Friday นี่เป็นอะไรที่เปิดยังไงก็คุ้มนะ ยังไงก็ได้เรือ ช่วงนั้นผมก็เปิดได้มาสองลำก็ได้ Jean Bart บีแล้วก็คากะหมดไปแค่ห้าร้อยบาทเองนะ เออ ได้มาสองลำเลย tier เก้ากับ tier แปด แต่ว่าเรือบรรทุกเครื่องบินนี่แทบจะไม่ได้เล่นเลย เจ้าคากะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ของเรือลำนี้กันก่อน Jean Bart เนี่ยจะประกอบไปด้วยปืนขนาด สามร้อยแปดสิบ นะ reload อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้า วินาที มีเลือดอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน เลือดน้อยอยู่พอสมควรนะในห้อง tier เก้าเนี่ย เพราะงั้นเล่นก็ต้องระวังนิดนึงในส่วนของระยะยิงอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ความเร็ว สามสิบ ไมล์ทะเล ในส่วนของส่วนยกระดับผมก็จะใส่เป็นนี่เลย การปรับแต่งอาวุธหลักหนึ่ง ควบคุมความเสียหายหนึ่งนะ ระบบเล็งหนึ่ง ควบคุมความเสียหายสอง แล้วก็มีพรางด้วยหรือซ่อนตัว อันสุดท้ายก็จะเป็นการปรับชุดปืนหลักสามนั่นเอง หรือ reload ที่เรารู้กันในส่วนของอาวุธก็จะมีกระสุนมาตรฐาน เอช อี เอ พี เอช อี ทำ damage สูงสุดอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย โอกาสติดไฟ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ดีนะ ถ้าพูดถึงมันก็เล่นสายเผาได้อยู่ เพราะว่าเรามี skill reload ไว้ด้วย แล้วมันก็ reload ไว้ด้วย มันน่าจะเผาได้พอสมควรแหละ มีความเร็วกระสุนอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ ในส่วนของกระสุนเจาะเกราะหรือ เอ พี เนี่ย damage สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ความเร็ว แปดร้อยสามสิบ เช่นกัน มียุทธปัจจัยให้เราก็จะมีประมาณนี้ มีซ่อม มี heal มี reload boost แล้วก็มีเพิ่มความเร็วนั่นเอง แต่จะบอกว่ามันคล่องตัวมากๆเลย ในส่วนของค่าพรางสูงสุดอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า ทางอากาศอยู่ที่ เก้าจุดสอง ปืนต่อต้านอากาศยานนี่แทบจะว่า โอ้โห เกือบจะฟุตโลเลยนะ เก้าสิบเก้า เลยทำ damage ได้ไป สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โอเคอยู่นะ เร่งด่วน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มาดูในส่วนของ skill ผู้การกัน ผู้การผมมี สิบห้า point ผมก็จะอัพเป็นนี่เลย การซ่อมบำรุงเชิงป้องกัน พลปืนต่อต้านอากาศยานนะ ไม่จำเป็นต้องหันหมุนป้อม เพราะว่ามันมีแค่ป้อมหน้า อาจจะไม่ได้สลับซ้ายขวาอะไรมาก ผมก็เลยไม่อัพ แล้วก็จะเอาเป็นเลือดสูบฉีดนั่นเอง แล้วก็มีฮิล สุดท้ายผมมาอัพเป็นพื้นฐานการเอาตัวรอดหรือดับไฟไวอุดรอยรั่วไวนั่นเอง ถ้าได้อีกสอง point เนี่ยผมจะเอานี่เลย ลดโอกาสการติดไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนติดไฟลบอีกหนึ่งจุดนั่นเอง โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราไปรับชม gameplay กันเลยว่าเราจะต้องเล่นแบบไหน สไตล์การเล่นเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ในเกมนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่าที่หลบภัยเป็นห้อง tier สิบนะ มี tier แปด tier เก้า tier สิบ มีเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยกันข้างละลำ มีเรือประจันบานกันห้าลำ เรือลาดตระเวน ห้าลำเช่นกัน และเรือพิฆาตมีแค่ลำเดียว ไม่แปลก ปกติ ปกติ ซี วี ช่วงนี้มัน มันไม่ค่อยโหดแต่เรือพิฆาตหายไปไหนหมด เมื่อวานผมยังเล่นเจอเรือพิฆาต ห้าลำเลยนะ เออ สี่ห้าลำเป็นต้นเลย อย่างต่ำ ผมเกิดทางฝั่งทิศใต้นะ แล้วก็เป็นแมปที่เราจะต้องเข้าชิงจุด B แล้วก็ C กัน แล้วเราเกิดตรงนี้เราก็จะพยายามเล่นตรงนี้แหละ ไปฝั่งนู้นเขามีชิกิชิมะด้วยนะ บอกไว้เลยว่าเกราะเราเอาไม่อยู่ ตกข้างเรือท้ายเรือนี่เรียบร้อยแน่นอน โดนทีแบบจุกๆเลย เผลอๆนี่ไส้เรือทะลักออกมาด้วยซ้ำ ข้างหน้าผมมีรายการแต่ว่าไม่รู้ตรงยามาโตะแล้วก็พวก เปโตรพาลอฟเขาจะมาเล่นแถวนี้ไหม หวังว่าจะมานะ เออ เพราะว่าถ้าไม่มานี่ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้มัน แต่ยังดีได้เป็น ซี วี tier แปด ได้เป็น tier เก้านี่ ถ้าจะยาก อ่าเราเห็นไกลๆมีอามาฟี่แล้วก็อิซุโมะไฮเฟน เอเกียก็มา มาเยอะเหลือเกิน โอ้เห็นไกลๆเลยจะยิงได้ไหมเนี่ย ดูมันเลี้ยวเข้าแล้ว เหมือนเขารู้ว่าเราเล็งว่ะ เขาต้องรู้อยู่แล้วแหละ เพราะน่าจะเป็นพวกขี้ระแวงเหมือนผมอะ ไปฟัดไปเลย ยิงใครได้ผมก็ยิง ตอนนี้โชคาโคบินมาตะล่อมตะล่อมแถวนี้แหละ โอ้ โดนดีอยู่นะเจาะดาดฟ้า รอโล่ครับ ไปฟัดไปอีกชุดหนึ่ง เล็งหอบังคับการทีเนี้ย ถ้าโดนก็ดี ถ้าไม่โดนก็อีกเรื่องหนึ่ง โอ้แล้วเขาถอยหลัง โอ้กระเด้งหมดเลย รอโหลดไป ไปหอบังคับการอีกรอบหนึ่ง เออ ซี วี เข้ามาทางนี้ถี่เลยนะ อ่าโอเคอยู่ โอเคอยู่ ทหารหน้าแล้วโดนห้านัดนี่ถือว่าปืนดีอยู่นะ อ่ามีอิคุโมะกำลัง กำลังตะล่อมตะล่อมออกมาแล้วกันนะ เปิดใช้ reload เลยแล้วกัน ผมมาแล้วครับไฮเฟน ไฮเฟนตัวแม่ เปลี่ยนมาเป็นลูก เอช อี ดู ไปเดินหน้าไปหาเกาะอยู่ก่อน โอ้เจาะไม่เข้าเลยนะ ยิงไปเรื่อยๆครับยิงอย่างเดียว แล้ว ซี วี เขาตะล่อมตั้งนานเพิ่งมาโผล่ โอ้ไม่ติดไฟด้วย อยากให้ติดไฟจังเลย ไปเพิ่มเลือดไปครับ เออเอา ซี วี เครื่องยังไม่หมดอีกเหรอ เอาหมดแล้วโอเค โอ้ย เจาะท้ายซูโม่สนุกดี เราโหลดนิดนึง ไป เดี๋ยวเรายัดท้ายไปเหมือนเดิม อันนู้นก็อยู่ไกลกันเลย ยิงไปเรื่อยๆทีละสองสามพันก็เอานะ ค่อยๆเก็บไป อิโซโมนี่เลี้ยวเข้ามาผิดชีวิตเกือบ เปลี่ยนเลยนะ อ้าว ซี วี เขายังมา ยุ่งวุ่นวายกับเรา ก็จะปล่อยได้แล้วนะ <laughs> ผมก็ว่าอยู่ก็จะปล่อยได้แล้วบินมามุมนี้ เออ ไป เอาอิซุโมะไปเรื่อยๆเลย แบบต่อเนื่อง ใกล้ตายแล้วนั่นน่ะ อ่าแล้วเดมอยเราเอ้ยเดมอยเขาจมไปแล้วนะ จมจอร์เจียเราไปได้ยังไง ใครว่าไกลมาก แต่ตรงนี้มีไฮเฟนเปิดข้าง โอ้โห เลือกไม่ถูก ตอนนี้สกอร์ ห่างกันสองร้อยกว่า point แต่ก็โอเคอยู่ ทีมเรา โอ้เงียบกริบเลยกระสุน เติมเลือดขึ้นมาหน่อย ไม่ได้ดูเลือดตัวเองว่าเหลือเท่าไหร่ละต้องระวังตออามาฟี่นะเนี่ย ไม่รู้มันจะปล่อยมาตอนไหน ค่อยๆแหลมไปแล้วกัน ค่อยๆเดินไปดูนะเพราะทางนี้มีเยอะเลย วิ่งพรวดพลาดเข้าไปนี่ เรียบร้อย โอเคแล้วทีมเราแคปดีนะ ยังไม่เจอใคร แต่ผมไม่เข้าไปแน่นอนเพราะว่าเขาอยู่กันเยอะเลย นั่นไงแล้วมีตอร์ปิโดมาจริงด้วย รอเพื่อนมาสปอตก็ดีนะ เออแต่เราอยู่นานๆตรงนี้ก็ไม่ได้อะ อ่านี่ไฮฟินอยู่นี่ เฮ้ยแต่เหมือนเขากำลังจะเลี้ยวเขากำลังจะเลี้ยว ที่สำคัญเลยอยากรู้ว่าอามาฟี่มันอยู่ตรงไหนโอ้แล้วโชคาคุจม คือตัวพาล้อไปได้แล้ว ซวยแล้วเรา บอกได้คำเดียวว่าซวย เจอไหม อ่าแล้วเจอแล้วนี่ ยิงใต้หอบังคับการได้เลยมุมนี้นี่ยิงกาบมันไม่ได้ แต่เรามาขอกำลังเสริมครับติ๊กบอก ช่วยหน่อย โอเคเพื่อนรับทราบแล้วงั้นเราก็แทงไปครับ ไปเล็งใต้หอบังคับการเนี่ยแหละ รีโหลดด้วย พอยิงมุมอื่นมันไม่เข้าแน่นอน ยิงหัวก็ไม่เข้า มีแค่ตรงเนี้ย ดูดิ ถ้าจะไปยิงเกราะยิงอะไรมัน มันก็ใช่แนว โอ้แต่เขาหันหน้าเข้าแล้ว หันหน้าแบบนี้ยิงยาก กลัวเขาชนนะตอนนี้ไม่ใช่อะไร โอเคใต้ป้อมสองเหมือนเดิมครับ เอาให้ปืนพังกันไปเลย พี บี เรามาช่วยแล้ว เออเขาไปยิงเกราะผมมันอะ ตัดไปที่เดิมเลย ถ้าเขาจะชนนี่เราต้องถอยนะ ค่อยๆถอยไปครับ รีโหลดนิดนึงโอ้โหหันหน้าแบบนี้ผมจะยิงตรงไหน <laughs> ไม่มีมุมยิง โอเคแล้วเรียบร้อยคากะช่วยไป แหม่ นี่ก็แท้งจนไม่รู้จะแท้งยังไงแล้ว ว่าจะขอกำลังสนับสนุนไปจัดการ ไดกาแล้วก็ ทางอามาฟีทางโน้นหน่อย มีคนกำลังเลี้ยวครับ โอ้แล้วเงียบเลยกระสุน เงียบกริบเลยอ่ะ แล้วติดไฟด้วย ซี วี ก็มา อะไรจะมาเยอะขนาดนี้ รีโหลดก่อน ต้องเก็บไดกาให้ตาย เอาไดกาให้ตายก่อน ไอ้ทางนู้นอย่าเพิ่งยุ่งนะ โอ้โห แล้วไม่โดน ไป ซัดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตาย แล้วมันฮิวเลือดขึ้นมาด้วย ไม่งั้นเราโดนเผาตายก่อนแน่นอน ทีวีใหม่แล้ว โอเคแล้ว โอ้โห เพิ่งจะได้มาหนึ่งคิว เออ เติมเลือดขึ้นมาครับ มีเลือดเท่าไหร่ก็ไม่พอ ขอใส่เกียร์ถอยดีกว่า เติมเลือดให้เสร็จก่อน เราขึ้นไปนี่เราแห้งแน่เลยอะ โอ้ยอยากยิง ซี วี อยู่นะ แต่ทางนู้นเขา บุกกันขึ้นมาเยอะเลยอะ ตรงนู้นเหลือเนปจูน ยามาโตะ ไอโอวากัน ขอเกียร์ถอยสักหน่อย เกมตึงดี เกมมันตึงดี ตานี้ชอบ ไป ฟาดไอโอวาไป เฮ้ย มีคนใกล้ตาย ลาด ลาด ลาดครับ เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น แน่ อุ้ยกำลังงามเลยมุมนี้ ต้องได้แล้วแหละ ถ้าไม่ได้เนี่ยนะ โอ้จะมีคนยิงมาแล้ว นั่นไง เรียบร้อยเสร็จไอโอวาไป อดเลย เรามายิงไอโอวาอีกลำก็ได้ เอาเมื่อกี้เป็น เอ็ม ซี นี่หว่า ไม่อยากไปยุ่งกับมันไปลำนั้น ปล่อยมันไปครับ มาเอาไอโอวาดีกว่า ช่วยกันยิง คนละไม้คนละแมว ขอซิตาเดลสักหน่อย โอ้ไม่ฟิเลยเหรอ นี่ผมต้องมาอยู่ข้างข้างๆรายการ คอย คอยช่วยเหลือกันแล้วกัน เกมสูสีดีนะตาเนี้ย ขอแม่นๆสักทีหนึ่งเถอะ โอเคแล้วได้มาอีกหนึ่งคิว อามาฟี่เอาจากเขาอยู่เลนนี้เขาหนีไปตรงนู้นเลยนะ โอ้โห ไปโคตรไกล ไกลจริง ไป เดี๋ยวให้ไลกาเขานำเดี๋ยวเราเดินตามเขา โอ้โห ไม่โดนละ อ่าแล้วเจอนะ มาช่วยไลกาลาดกันดีกว่า เพื่อไงคือมาลาดไลกานั่นเอง โอเคแล้วไอโอวาจมอามาฟี่ไปได้ ไลกาจมยูกิคาเซะไปได้ โอ้โห สวยงามแล้วตอนนี้ ชนะแน่นอน เดือดเหมือนกันเนี่ยตาเนี่ย เกมจบพอดีเลย นั่นไง โอเคฮะ ในเกมนี้ก็ได้รับชัยชนะมานะ ได้เงินมาใช้ หกแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่าประสบการณ์ ห้าพันหกร้อยแปดสิบสาม อี เอ็กซ์ พี อิสระอีก สามพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่มีเหรียญอะไร ทำความเสียหายไป หนึ่งแสนสองหมื่นหกร้อยเก้า ยิงเข้าเป้า เก้าสิบแปด ยิงเครื่องบินตกไป ยี่สิบสี่ ลำ หมดสภาพ สอง จมเรือไป สอง ลำ ทำให้เกิดไฟไหม้ หนึ่ง ปืนลองยิงเข้าเป้า สามสิบสาม และพบข้าศึกอีก หนึ่ง ไปดูคะแนนเบส อยู่ที่ หนึ่งพันหก ร้อยแปดสิบ รายละเอียดก็จะมีกระสุน เอช อี สามพันห้าร้อย เอ พี แสนหนึ่งหมื่นกว่า แล้วก็ปืนรอง เอช อี สี่ร้อยกว่า ไฟไหม้อีก สองพันเก้าร้อย มาดูเงินเป็นบัญชีพรีเมียมนะ หักค่าซ่อมไป หกหมื่นสองพัน เท่านั้นเอง เออ เหลือเงินมาใช้อยู่ ห้าแสนห้าหมื่นหกร้อยสิบสี่ แม่เก็บตังค์ดีจริงๆเลย โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรือประจันบานพรีเมียม tier เก้าของทางฝรั่งเศสเรือจันบา เป็นเรือที่มีข้อดีเลยก็คือมีปืนเฉพาะป้อมหน้า มี reload boost ให้ใช้อัตราการยิงเนี่ยสูงมาก มัน reload แค่ ยี่สิบสอง วิเท่านั้นเอง คือไวเอามากๆเลย แต่อาจจะต้องหาเลือกมุมยิงนิดหนึ่ง เพราะว่าขนาดปืนลำกล้องมันเล็ก ในส่วนของปืนต่อต้านอากาศยานนี่ผมมองว่ามันโอเคนะ ดีเลยทีเดียว ถึงแม้ไม่มี boost แต่มันก็พอ ป้องกันตัวเองได้ดี ถ้าไปกับเพื่อนด้วยนี่เรือบรรทุกเครื่องบินแทบจะทำอะไรเราไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อัตราการคล่องตัวความเร็วเนี่ยดีเลยเยี่ยมเลยทีเดียว ในส่วนของข้อเสียเลยก็คือมันไม่มีป้อมหลัง มันก็อาจจะทำให้เวลาเราต้องเลือกเลนในการบุกนิดหนึ่ง ถ้าเกิดเราบุกแล้วสู้ไม่ได้แล้วต้องหนีเนี่ยผมว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นจุดอ่อนของเราเลย เพราะว่ามันบางกว่าข้างหน้านั่นเอง อีกข้อสังเกตหนึ่งเลยก็คือมันติดไฟง่ายเอามากๆ อาจจะต้องแก้ในส่วนของ skill การไฟดับไฟไวแล้วก็ลดโอกาสการติดไฟลง ใส่ส่วนเสริมไปด้วย ใส่ธงไปด้วยอะไรแบบนี้จะช่วยได้เยอะเลย โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับ World of Warships ไว้พบกันใหม่ในคลิปเรือลำถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ